ไม่มีช้อน
อร่อยมาก อร่อยนี่พูดว่าอะไรนะ เผาชื่อ เผาชื่อมากๆครับเปรี้ยวเลี่ยง
เรียนมานะม สี่นะ
อันนี้ครับทีมงานเรากำลังจะกินข้าวอันนี้พี่ตูน เติ้ล
กะเพราอยู่นี้เลยครับ
เดี๋ยวดูวุ่นวายปะทุกอย่างดูวุ่นวาย นี่อยู่ backstage นะครับ มันใช่วันนี้โชว์แล้ว วันนี้เรากินอาหารไทย
อันไหนเยอะ
เป็นคนไต้หวันเลยครับ
อ๋อคนที่นี่เลย
คนจีน
ทำไมถึงพูดไทยได้ครับ
ไปมาอยู่กรุงเทพมาสักประมาณสองปี
โอ้แค่สองปีพูดได้ขนาดนี้เลย
ตอนนั้นไปทำงานครับ แล้วก็ไปเรียนที่จุฬาด้วยครับผม
โอ้
หมายถึงสองปีพูดจีนได้ขนาดนี้
พูดไทยนะ
ผมผมก็จุฬานะ ผมเด็กจุฬานะ
จุฬาไหน
ผมไม่ได้สอบครับ
ไม่แบบเดินผ่านบ่อยไม่ ไม่ได้เข้าเลย ไม่ได้ใกล้เคียงจุฬาเลย
ไม่ต้อง spoil ได้นะใครคิดว่ามันไม่ขำสามารถพิมพ์มาบอกได้ว่ามันไม่ขำ
มันมีปัญหาอะไรเนี่ย
เฮ้ยคุณเมย์
อันไหนข้าวผมอ่ะ
พี่เห็นโบลิ่ง
อันไหนข้าวผมอ่ะ
ช้อนยังไม่มาบาสตกลงเลยของเรา
ใช้มือดิ
พี่มามาแล้ว
แล้วไก่ย่างผมมาไหนอ่ะ
กะเพรามีคนสั่งของพี่มายมีอันนี้
Enjoy the drink and the food yeah
รอก่อนรอ
ทุกอย่างดูวุ่นวายมากเห็นปะ เป็นไงครับหลังเวที
แล้วถ้าแล้วถ้าจะพูดว่าแล้วถ้าจะพูดว่า ผมคิดถึงแฟนๆที่นี่มากครับ
อ๋อ很想粉丝
ฮะ ขออีกที
想念粉丝
ช้างเยี่ยนฝนช้างเยี่ยนฝนซือ
想念粉丝
ช้างเยี่ยนฝนซือ
想念粉丝แล้วมาเจอกันนะครับ
啊等等见，待会见
ได้กดเจียน
啊，待会见
ได้กดเจียนได้กดเจียนได้กดเจียน
เฮ้ย
พี่มาพูดสิได้กดเจียน
ได้กดเจนเจอกันครับ see you soon
นี่ เก่งอ่ะ
พูดแค่นี้ยังหรอ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเลย
พูดแค่นี้ยังหรอ
啊，终于我们会见面了。哦，嗯
พี่ต๋อง
ได้แต่แปลกๆ
พี่ต๋องแปลกๆไม่ใช่
แปลกๆ ไม่ใช่คำอ่ะไปต่องอะแปลก
ไม่พูดแล้วคนเข้าใจแต่ก็เป็นภาษาที่แบบ
อ่า
แปลกนิดหน่อย
อ่า
เออ
โอเค
พี่ต๋องสั่งอะไรไปอ่ะ
เออใช่พี่สั่งอ่ะต้มยำกุ้งแต่มากินที่ไทเป
เราบอกว่าเรากำลังจะกินข้าวเที่ยงพูดอะไรฮะ
啊，现在大家在吃午餐。
เออ เนี่ยมีคนช่วยแปลอยู่ แล้วบอกว่าคนเนี้ยสวยที่สุด เพียวเลี่ยง the most เพียวเลี่ยง
对，她是现这里最漂亮的。
ไม่ทำหน้าแบบนั้นนะ
น้ำนี่
อะไรนะ
อันนี้สั่ง
อ๋อพี่มอสเหรอ ไม่รู้เลยอ่ะ
เออแล้วแล้วแล้วถ้าถามว่า วันนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้าง
今天大家今天大家过得怎么样？
今天在
大家
过得
过得
怎么样？
怎么样
อ่า
บาสพี่ลงตรงนี้ให้นะ
แล้วเอ่อให้พิมพ์ให้ให้พิมพ์กันมานะว่าเป็นไงบ้าง
啊，怎么样？
เจอหมูย่าง
怎么样？
บอกว่าให้ให้ให้ทุกคนพิมพ์มาว่าทุกคนเป็นยังไงบ้าง
เจอหมูย่างเจอหมูย่าง
大家可以写自己过得怎么样
啊？大家
啊，大家
大家
分享自己过得怎么样？
分享
自己
自己
过得怎么样？
过得
怎么样？อ่าใช่แล้ว
อยากอยากจำได้อ่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะสรุปแล้วเรามีช้อนเหรอ
นี่เหรอ ขอบคุณครับ ท่านเมย์อันนี้คืออะไรวะไม่ต้มยำเหรอ
เรามีช้อนส้อมแต่เรามีอยู่ในกระเป๋าเดินทาง
นี่ไง พี่เมย์หยิบมา大家好，我叫陈立波。
今天很期待努力工作。
กินข้าวไหมครับกินข้าว
ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้กินแล้ว
กินข้าวไหมครับพี่ภาคภูมิ
กินแล้วครับกินแล้วครับขอบคุณครับ
อันไหนคือไก่ย่าง
ยังไม่มาค่ะรอแป๊บนึง
นี่
มาจากสองรีสอร์ท
อ๋อ
รอเรียนเชิญ
พี่ช่วยปะล่ะ
พี่
ทุบมันทุบมัน
เฮ้ยไม่อร่อย
มีคนบอกว่าให้กินเยอะ
กินเยอะ
พี่พี่ตูนกะเพราและ
ๆอันนี้เขาบอกว่าอะไรครับเนี่ย
ๆอ่าโอเจ้าเฉินลี่ปัวอ๋อก็คือฉันชื่อเฉินลี่ปัว
อ๋อโอเค
เป็นไงจ๊ะ
อ่านก่อนนะ
ไปกินเผื่อทุกคนนะครับมาที่นี่ต้องกินชาไข่มุก
ไม่มีออฟ
ผมเหมือนว่าถึงฝัน
นี่อะไรนะ
เมื่อวานแบบว่าง่วงมากทั้งวันวันนี้พอได้กินชานมไข่มุกก็แบบ
สุดไม่มีออฟหรอ
ไม่มีออฟเลย magical man
เออสรุปว่าไม่ได้นอนเหรอ เมื่อคืนเรานอนกันเยอะมาก เมื่อคืนเป็นคืนที่นอนเยอะที่สุดในรอบปีเลยได้
รอบรอบปีเลยพี่
จริงนอนไปสิบชั่วโมง มีความสุขมาก ให้ดูแฟชั่นพี่โยโย่ของเราหน่อย พี่โยไหนแดนโชว์หน่อยไหนไหมเออหมุนได้ เออแอนโทเนีย
แอนโทเนียพ่อเสือท้ายแล้ว
เออ
เมื่อกี้ถ้าเกิดว่ากระโปรงมันบานกว่าก็คือครอบหัวไปเลย
ครอบหัวไปเลย เออ
ก็หัวเปิดโต
ปอร์โตริโก
ขอเลยค่ะรีบกินรีบกิน
อ่ะอ่ะรีบกินรีบกินต้องไปซ้อมต่อ
พี่บาสมาแล้วครับอ๋อของพี่บาสยังไม่มา พี่บาสพี่ปอนพี่ไมค์ไม่มา
แต่พี่ไมค์กินของใครอยู่อ่ะ
พี่ไมค์เขาสั่งมาสอง
อ๋อพี่ไมค์กินของโป
อ่ะพี่ว่ากินก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง
มีน้ำปลา
กินไม่กินข้าวเหรอครับ
อ่ะเมื่อกี้กินแล้ว
อ๋อกินแล้วเหรอครับ เนี่ยทีมงานตัวแทนสายสะพายไทยแลนด์ของเรานะครับ
จับไปเลย
เราก็
โอเคพอแล้ว
ไปกันทุกที่
ของไทยเนี่ยวุ้นเส้นกุ้งเนี่ยจะได้กินด้วย
นี่นี่หนูสั่ง
มีไก่ทอดนะแม่
ไทเป Center Music
ไหน
Music Center
ไทเป Pop Music Center ไม่ใช่เหรอ ป๊อปมีป๊อปด้วย
มีไก่ทอดเนี่ยแม่
เลิศ
ใช่ไหมหนูสั่งอันนี้ใช่ไหม
ก็ต้องต้องเข้าใจคำว่าป๊อปป่ะ
ก็กินได้หนึ่งค
โอ้
ำอ๋อไม่ใช่นี่
อะไรวะ
เชียเชียนี่ อยากจิ้ม อยากจิ้ม
เก้นทั้งหมด
อยากกินไข่ดาวอะ
ไก่ย่างเลยสั่งมาห้าเลย
อยากกิน อยากกินไอติมร้านนั้นผมอยากกินหลายอย่างเลยอะพี่ยังไม่ได้ข้าวเลยไม่เป็นไร แต่พี่กินชานมไข่มุกไปละ ไข่มุกร้านนี้คือแบบ the best ใครเคยมาแบบไทเปบ้าง
ขาไก่มาแล้วอยู่บนโต๊ะสิครับมีไหม
คือแนะนำชานมไข่มุกร้านนี้ อร่อย
จริงๆร้านนี้ก็เข้าไทยด้วยนะ
หรอ
ใช่ ชื่อคอยเต
เมื่อกี้ไม่เห็นไม่จับ
ฮะ
อ๋อเหรอ
นี่คือโคยเตะเหรอ
โคเตะเหรอ
เฮ้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
ว่าแล้วเอาเหรอแล้วทำไมมันเปลี่ยนชื่อทำไมไม่ใช้ชื่อนี้เหมือนเดิม นี่อ่านว่าอะไรครับ
เอ่ออู่ซื้อหลาน
อู่ชือหลานห้าสิบเนี่ยเหรอ
เออใช่ห้าสิบห้าสิบ
อ๋อ นี่คือร้านเดียวกับโคยเตะเหรอโอ้ว่าแล้วกินเยอะเลยว่ะ
อืมเออ
เหมือนนะแต่ว่าแต่แต่ไข่มุกเขาแบบดีมากอะอาจจะต้มดี ไม่แต่เรามีไข่มุกเม็ดใหญ่ด้วยนะ ไข่มุกจัมโบ้ของร้านเนี้ยเนี่ยไข่มุกไข่มุกจัมโบ้อยู่นี่
ลูกเดียวอิ่ม
มีใครกินไหมไข่มุกนี้
เมื่อกี้ตอนกล้องแท็กเข้าไปอ่ะพี่มาเกือบพุ่ง
อะไร
เกือบไข่มุกเกือบพุ่งไปแปะ
โอ้ยถ้าแปะนี่เนี่ยไฝเลยนะ ลื่น
สไลด์ออกปิ้ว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 สไลด์ออก
พี่มามีข้าวกินกับต้มยำ
มีมีไก่เหลือ
Thank you เชี่ยเชี่ยนี่
เอาได้เลยเอาได้เลยได้เลยเนี่ยที่พี่มายกินอยู่เนี่ยนี่นี่อันนี้เนี่ยนี่ปะ
อยากรู้ว่ากุ้งอบวุ้นเส้นใครเป็นเจ้าของ
อันนั้นคืออะไร
เพราะมันซูมได้โถเอ้ยถืออยู่ตั้งนาน
แพลวช้อนเพิ่ม
มันซูมได้ผมรอข้าวฮะ
จริงๆเขาบอกว่าที่ไทเปเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองที่แบบขนมอร่อยที่สุดในโลก ในความรู้สึกผมนะ
ตุ่มไม่กินเหรอ
พี่ตัวได้ยังได้แล้วกะเพรามาครบแล้ว
รสชาติมันไทยไหมรสชาติแบบ feel ไทยปะ
ไม่ได้
รสชาติไทยไหม
คล้าย
ใช่รสชาติไทย
อ๋อ
ไทยแต่ไทยแบบจืดๆหน่อย
ๆฝากพี่ภาคแปลดีครับว่าบอกว่าที่ไทเปเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองที่ขนมอร่อยที่สุดในโลกในในในความรู้สึกของอาโป
啊，阿波觉得说，就是台北的甜点算是他觉得世界上最好吃的甜点之一。
เชี่ยเชี่ยนี่
เชี่ยเชี่ย ดีครับ อยากเจอไอ้ฟองทำไง
อยากเจอ เอฟ โฟ เวอร์ชันเวอร์ชันไทยไหมล่ะ เวอร์ชันไทยครับไบร์ทวินดิว เวอร์ชันที่นี่เหรอต้องมันนานมากแล้วว่ะ โอ้โห
มอไซค์
นั่นมันนานมากแล้วล่ะ
พี่วิ่งขับมอไซค์โอ้ผมชอบมากเลย
เฮ้ยนี่ชีกายลิวซิง
ต่อจาก เอฟ โฟ
อ๋อมีอันนั้นอีกเหรอ
วิกปาปลับ
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยอะไรอ่ะวิกว่าพลับเปลี่ยนก่อน วิกว่าพลับแพนกล้องหนี
ปอนอันนี้ไหม
ไม่ผมรอ ไหนไก่ย่าง อ๋อ
นางเอกคนเดียวกันใช่เหรอนางเอกคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
ตาเอส
อ๋อเรื่องใช่เหรอ
ใช่ใช่แต่ว่าไม่ใช่เรื่องซันใช่นะ
ชอบมากเลยเนี่ยลูกอมวันแซ่บ
อืม
กุ้งไหม
ไม่เอาครับครับก็เลยครับครับ
กินกันไหม
อร่อยอ่ะ
คือก่อน เอฟ โฟ เลยใช่ไหม เอาหลัง คือเขาก็ถ่ายไปเยอะ
ทำไมพี่มายขาวสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละแปดวัน
อาบน้ำวันละแปดวัน
เฮ้ยอาบน้ำวันละแปดรอบ
แปดวัน
bye bye ครับพี่ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ พี่ไปไหนอ่ะ
นี่ของผมนะครับ
อ๋อพี่ข้าวพี่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ พี่ต้องมากินด้วยกันไหมเหรอ
คือพี่ปอนคนเดียวเลยนะครับ
อุ้ยอ่า
อ๋อครับ สวัสดีครับ
ทำไมพูดไทยชัดจังเลยครับ
ผมปั่นมาจากประเทศไทยเลยครับ
อ๋อ ใช่นั่งพื้นครับ เราว่าจะประมาณนี้กัน เขาเรียกว่าอยู่ได้หมด
กะหรี่กุ้งไหมคะ
อะไรอ่ะ
แกงกะหรี่เอ้ยผัดผง
อย่าลืมมาเที่ยวงานงิ้วที่กาฬสินธุ์นะคะ ไว้ใจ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 อ๋อใช่ใช่ใช่
ใจใจใช่ใจใจ วิกวิกชื่อชื่อชื่อใจใจ
โปกินชานมไปสองนะครับ
กินไปอันเดียวครับผมกำลังกินอันเดียว
อืม
พี่ไม้พี่ไม้พี่ต๋อง
อ่ะไม่อยากเชื่อเลยว่านี่คือโคยเตะอะ
อันนี้อันนี้ใครอีกอ่ะของตัวเองบ้าง
แต่จริงหมายถึงว่าถ้าเปลี่ยนแบรนด์วิ่งเป็นโคยเตะก็คือดูดีนะ ของผมเป็นไก่
โอ้
เย้
ของผมผัดไทยผัดไทย
ของพี่เอง
สั่งมาห้าเลย
เพลงนี่ชีกายลิวซิงนี่คืออะไรวะเนี่ย เพลงนี่ข้าว เป็นผัดหมี่ ไก่ย่าง ไม่ให้ครับ นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มอะไรอะครับ
ไม่รู้แต่มันแบบเปรี้ยวๆหวานๆกินได้มิกได้
อ๋อชิมหน่อย
ไก่ทอดครับ
อันนี้เป็นมะนาวมะนาว
โอ้ย มันคือผัดไทยอ่ะ
นี่มะนาวอยู่นี่
มันคือผัดไทยอ่ะ
ที่เขาเป็นนักนักซิ่ง ใช่ใช่ที่ว่า เรื่องนั้นคือแบบ
คนดูตั้งพันหก
เออ
แต่ว่านี่ไม่ใช่ของหนูหรอ
อ้าวแม่
อ้าวใครสั่ง
แม่ก็มีพริกแม่
หนูมีพริกป่น
พริกป่นอ่ะ
เนี่ยวางไว้แถวเนี้ยค่ะ
เอานี่ไงเต็มเลย
ปลาด้วยอ่ะ
ไปกินผัดไทยเอาพริกป่นใส่ได้น้ำปลาอยู่นี่ค่ะแม่
มีใครเอาถั่วมีใครใส่ถั่วไหมคะ
หน้าอิสมากค่ะแปลว่าอะไรอ่ะหน้าอิสหน้าอิสแปลว่าอะไร
น่ากิน
น่ากินอ๋อโอเคตอง you are the cute boy เขาบอก
มาลุ้นรักนะพี่
เฮ้ยจ็อบมาว่ะ
นี่ค่ะ
ยศจ็อบอ๋อยังไม่มา Hello พี่มอส มีคนทักพี่มอส
เร็วสวัสดีค่ะ
ใช่เรามาดูเขากินข้าวกัน อันนี้ไข่ดาวของใครอ่ะทิ้งเหรอ
ไม่ได้
เขาบอกว่า
หนูไม่กินไข่แดง
อืมเอามาให้ผมอ่ะผมชอบกินไข่แดงอันนี้พี่แทะไปหรือพี่
ยังยังยัง
ไม่เอามันมีหัวกุ้งนะกลัว อยากได้แต่พี่มีหัวกุ้งแปะอยู่อืมอร่อยนะมันมีพริกป่นไหมครับพี่เมย์
อยู่
ป่นเหลือไหมคะ
มีจ้ะมีจ้ะ
คอนดึกเลยเฮีย
สลัมัดมันเอายังอโป
Selamat ครับ Selamat selamat เอ๊ะเดี๋ยวนะ
มันมันใช่เหรอ
ผัดไทยปูนิ่มโปอยู่ใส่ดอเหมือนเมื่อกี้ได้ยินคนตะโกนว่ามีผัดไทยใช่ไหม
ผัดไทยแต่
เป็นผัดไทยไก่
อ๋อผัดไทยไก่ย่างของผมผัดไทยปูนิ่มรอได้
ไม่มีแล้วมั้งนี่ล็อตสุดท้ายแล้วนี่ ไม่มีแล้ว
อิ่มแล้วล่ะ
แต่เขียนให้เรานะ
พี่บัสทานแล้วครับ
พี่มีเขียนให้แล้ว
ไม่เป็นไรอิ่มอิ่มพอดี
โอ้ย
ไม่เป็นไรอิ่มอิ่มพอดี แต่ถ้าเกิดมาก็กินได้อยู่
อืม
ไหนดูเวลาสิอ๋อเวลายังอยู่ในทำอยู่ในเวลากินได้
รสชาติไม่แย่นะเอาจริง
โอเคเขียวหวานดี
เหรอจริงเหรอ Amazing นะเขาทำแกงเขียวหวานอร่อยอ่ะแกงหวานทำยากสุด
อาจจะไม่ได้แบบว่า
อืม
มาชิมหน่อย
ข้นขนาดไทยหนูใส่น้ำปลายังไงก็ไม่ได้จะหมดขวด
อ๋อมันใส่หอย
อันนี้อะไรอ่ะต้มยำกุ้งเป็นไง
อืมอะไรอ่ะ
ไม่อะ
ได้เหรอเขียวหวานอ่ะ
ได้อยู่นะ
อ้าวแล้วพี่ด้าไม่กินหรือเปล่าน่ะ
กินแล้วครับกินแล้วเมื่อกี้กินแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับถ้าหาไม่เจอไม่เป็นไร
เอออร่อย
เนี่ยน้ำปลาอยู่
ปลาอยู่ที่พี่โยครับ
พี่โยคนที่ใส่กระโปรงยาวๆค่ะ
แกงเขียวหวานมีบรอกโคลีด้วย
ไม่รู้
เอาเหรอ
รุ่นใหญ่อยู่นะ เออ น่ารักจริงอ่ะมาแล้วของโปรมาแล้ว
มาแล้ว
Perfect ผมครับ
มีข้าวโพดอ่อนด้วย
พี่ไม้ไปกินอยู่นะครับ
อ่ะข้างบนมีใครอยากกินไอ้นี่ไหม วุ้นเส้นกุ้งอบ วุ้นเส้นกุ้งอบ
เดี๋ยวผมแชร์กับเติ้ลไม่ต้องห่วงจ้ะที่
ฝรั่ง
ใครนะที่บ้านเล็กแบบฝรั่ง
ฝรั่งลูกๆอะนะ
พูดอะไรพูดมาเลย
ไม่คือเลี้ยงในสวนฝรั่งอะเธอ เออที่
ทุกคนระวังกินชานมผิดแก้วกันนะ เอาเอาปากกาไปเขียนนะ
ชื่อแล้ว แต่แต่โปว่ามันมันน่าจะเขียนชื่อบนไอ้นี่นะ
ไม่ต้องกินเยอะนะ
ง่าย
เห็นแล้วแหละเนี่ยเนี่ยเห็นแล้วชัดมากแล้วเนี่ย
พี่เมย์อย่าด่าโปสิ
ไปแล้วดีกว่าบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับพี่มอส
แต่ตรงบ่ายนี่ไหว